เราไปดูโผคณะรัฐมนตรีกันหน่อยไหมฮะ
อืม
แน่นอน พรรคเพื่อไทย รัฐมนตรีเราเริ่มจากรัฐมนตรีคลังก่อนดีกว่า
อ่ะ
รัฐมนตรีคลังเนี่ยคุณเศรษฐาทวีสิน
ครับ
แล้วก็เป็นนายกรัฐมนตรี
ก็ควบรัฐมนตรีคลังด้วย
กับควบรัฐมนตรีคลัง
ครับ
เพราะณตอนนี้เขาบอกสิ่งเดียวที่พรรคเพื่อไทยจะฟื้นได้
อืม
คือทำให้คนไทยเนี่ยอยู่ดีมีสุข
ครับ
กินได้หมายถึงว่ามีเงินใช้
ครับ
ขณะเดียวกันคุณภูมิธรรมนะครับคุณภูมิธรรมเนี่ย
เป็นรองนายกรัฐมนตรี
รองนายกรัฐมนตรี
ครับ
นะครับแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยบวกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศเหรอ
พาณิชย์
พาณิชย์
อืม
นะครับคุณภูมิธรรมใช่อยู่พาณิชย์ นะครับขณะเดียวกันเนี่ย
คุณปานปรี
คุณปานปรี <coughs> คุณปานปรีเนี่ย ก็จะได้รองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ครับ
คุณสมศักดิ์เทพสุทินก็เป็นรองนายกรัฐมนตรี
ครับ
ขณะเดียวกันอันเนี้ย <coughs> ทุกคนเห็นด้วยนะฮะ
อืม
กับตำแหน่ง
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับกับคุณหมอชลน่าน
ถูกเพราะมันถูกที่ถูกเวลา
ท่านเป็นคุณหมอด้วยท่านทำงานหมอมานานด้วยท่านน่าจะรู้
แล้วที่สำคัญทำงานหมอตั้งแต่หมอชุมชนนะฮะอันนี้ไม่ได้มานั่งว่าเขาดีแต่ขนาดเดียวกันบอกนี่มันต้องได้อย่างนี้
อืม ครับ อืม
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขต้องเป็นหมอ
ก็คือให้หมอมานั่งดูสาธารณสุขเนี่ยถูกต้อง
ครับ
ถูกต้อง
แล้ว นะครับผม
ไม่ใช่แบบให้คนอื่นมานั่งดูสาธารณสุขที่ไม่ใช่เป็นหมอเขาบอกว่าที่สำคัญเนี่ยคุณหมอชลน่านก็คือเป็นหมอจริงๆตอนนี้เดี๋ยวต้องน่าจะลาออก
ครับ อืม ลาออกจากหัวหน้าพรรคยัง ก็ต้องครม.เรียบร้อยแล้วก็คงจะลาออกอย่างที่ท่านบอกไว้นะครับผม
ถูกต้องฮะออกแน่นอนนายแพทย์ชลน่านก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขบางคนเข้าไปดูที่นี่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ครับผม
ครับ
ตอนแรกบอกเป็นเพื่อนบิ๊กตู่
อืม
เพื่อนบิ๊กป้อมกระแสข่าวและกระแส
ฮะ
ครับ
ปรากฏว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคุณสุทินคลังแสงฮะ
ก็ที่เขาเดาตั้งแต่แรกๆก็ได้ตรงตามที่โพลที่เขาเดากันเลย
ได้จริงๆถูกคุณสุทินคลังแสงเนี่ยจะไปดูรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ครับ
นะครับคุณประเสริฐจันทรรวงทอง
จันทรรวงทอง
ก็จะไปดูที่ DS
อืม
Digital
ครับ
นะครับแน่นอนคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจความจริงคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ยเขาเคยสร้างสนามบินสุวรรณภูมิมาสมัยคุณทักษิณ
อ๋อ
จำได้ไหมฮะวันนี้ก็เลยกลับไปที่รัฐมนตรีคมนาคม
คมนาคม ครับ
ขณะเดียวกันคุณเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ก็ไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม คุณสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศล อันนี้ถือว่าเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาที่เด็กที่สุดนะฮะ
เอ๊ะคนที่เดินตามใช่ไหมคนที่เดินตามตอนไปภูเก็ตใช่ไหม
ถูกต้อง ที่วันนั้นนึกไม่ออกบอกไม่ถูกวันที่คุณเศรษฐาไปภูเก็ตแล้วใส่เสื้อเบอร์เบอรี่อ่ะ
อ่า ครับ อืมผู้หญิงคนนั้นตัวเล็กๆที่เดินตามคุณเศรษฐาตลอดที่ไปภูเก็ตจำได้ละ
นึกออกไหม ผู้หญิง วันนั้นคือวันที่คุณเศรษฐาไปเนี่ย
ครับ
ก็เท่ากับเขาใส่เสื้อเบอร์เบอรี่อ่ะ
ครับ
ครับ
คนนั้นอ่ะ
อืม
นะครับแล้วก็แต่ละคนก็จะได้ตำแหน่งกันก็ต้องดูกันต่อไปขณะเดียวกันพรรคภูมิใจไทยเนี่ยแหละที่หลายๆคนโฟกัส
ครับ
ครั้งนี้คุณอนุทินจากหมอหนู
ครับ
กลายไปเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้วก็ควบรองนายกรัฐมนตรีด้วยนะ
ครับผม
ขณะเดียวกันพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ
อันนี้เป็นอะไรคุณเนวิน
นามสกุล
น้อง
เป็นน้องชายของคุณเนวิน
น้องแท้
ตอนนั้นคือคุณศักดิ์สยามชิดชอบจำได้ไหม
ๆอ่าฮะ
คุณศักดิ์สยามชิดชอบนั่นก็เป็นน้องของคุณเนวินชิดชอบ
อืม
คราวนี้ คนนี้เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นน้องของคุณเนวินชิดชอบก็จะไปอยู่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการครับ
ครับ
ครับ
คุณพิพัฒน์รัชกิจประการคนนี้ครั้งที่แล้วเป็นรัฐมนตรีการท่องเที่ยว
ครับ
ฮะ
อืม
สมัยที่แล้วอ่ะเขาเป็นรัฐมนตรีการท่องเที่ยว
ครับ
คราวนี้เขาไปอยู่ที่กระทรวงแรงงานครับ คุณสุภมาศอิสระภักดี นะฮะ
ครับ
ก็เป็นรัฐมนตรีว่าการอุดมศึกษาแล้วก็วิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็เกี่ยวกับการวิจัยเกี่ยวกับนวัตกรรมอ่ะพ
อุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ อืม อ๋อ
อ่า
วอ.และที่เด็ด แน่นอนรัฐมนตรีช่วย มหาดไทยซึ่งจะต้องไปดูตำรวจดูอะไรกันฮะเกี่ยวกับผู้ว่านายอำเภอ
ครับ อืม
จำคุณชาดาได้ไหมฮะ
ครับคุณชาดาที่เคยมารายการเรานะ
คุณชาดาไทยเศรษฐ์ก็จะเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยครับแล้วก็จะมีมหาดไทยในอีก3ตำแหน่ง
อืม ครับผม
เนาะเอาละไปดูพรรคพลังประชารัฐอันนี้ก็น่าจับตามองเหมือนกัน
ครับ
พลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณ
นามสกุลคุ้นๆครับ
รู้ไหมฮะน้องของคุณประวิตรวงษ์สุวรรณ
ฮะ
อ๋อ
นามสกุล
น้องคุณประวิตรวงษ์สุวรรณ
น้องแท้ๆเลย
น้องแท้ๆ
ครับผม
นะครับ วันนี้เป็นรองนายกรัฐมนตรีบวกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ครับ
อืม
อ่ะแล้วเราได้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คนใหม่ครับ
ครับผม
ชื่อว่าร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
อืม
นะฮะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เราไปต่อด้วยคุณสันติพร้อมพัฒน์ก็เป็นรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขอ่ะอีกหนึ่งคนฮะ
อ่า
คุณไผ่ลิก
เพิ่งมารายการเราเลย
คุณไผ่ลิกจะไปเป็นรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ครับ
ครับผมมาดูพรรครวมไทยสร้างชาติกันบ้างนะครับคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคนะครับหัวหน้าพรรคนะครับได้เป็นรองนายกรัฐมนตรีนะครับควบกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับคุณพิชรัตน์นะครับเลาหะพงษ์ชนะนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็รัฐมนตรีช่วยอีก2ตำแหน่งนะครับส่วนพรรคชาติไทยพัฒนานะครับคุณวราวุฒิศิลปอาชานะครับรัฐมนตรีว่าการ พัฒนาสังคมและก็ความมั่นคงของมนุษย์ครับพรรคประชาชาติครับผมพลตำรวจเอกทวีสอดส่องนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมครับผม
ฮะ
เอาละลองมาฟังความเห็นหลังจากโผครม.
ครับ
โผล่ออกมาสว
มาดูสวเขารู้สึกไงบ้างนะครับกับโผครม.ที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับสวกิติศักดิ์ครับเริ่มต้นที่คนนี้นะครับรัตนราหะนะครับสวกล่าวถึงโผคณะรัฐมนตรีที่ออกมานะครับว่าถ้าลงตัวแล้วเนี่ยอันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับรัฐบาลเพื่อไทยด้วยนะครับครม.จะทำดีหรือไม่เนี่ยก็ขอให้ระยะเวลาเนี่ยเป็นเครื่องพิสูจน์ถ้าไม่ดีเนี่ยประชาชนก็ตัดสินใจได้แต่ถ้าทำดีประชาชนก็ให้กำลังใจครม.ทุกคน
ฮะ
แต่แน่นอน
ครับผม
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.